ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นภาพความสวยงามบนท้องฟ้าจากปรากฏการณ์แสงออโรราในหลายพื้นที่ ซึ่งเป็นผลมาจากพายุแม่เหล็กโลกครั้งใหญ่นะครับคุณธรณินทร์นอกจากความสวยงามแล้วปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่มันกระทบต่อโลกยังไงบ้างครับ
เป็นความรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับคุณมงคลสถานครับจะต้องเฝ้าระวังถึงระบบดาวเทียมรวมถึงระบบไฟฟ้าในประเทศแถบใกล้ขั้วโลกด้วยครับเบื้องหลังความสวยงามนี้นะครับเราได้เห็นปรากฏการณ์ออโรรานะครับแต่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจเหมือนกันครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเราได้เห็นภาพปรากฏการณ์ออโรราทั้งในหลายพื้นที่เลยนะครับในอเมริกาเหนือยุโรปและก็เอเชียแถบซีกโลกเหนือครับได้สัมผัสกับแสงออโรราเช่นภาพนี้นะครับที่ลิฟวิงสตันในสกอตแลนด์ครับบันทึกภาพ time-lapse เอาไว้ อีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นทางตะวันตกเฉียงใต้ของสวิตเซอร์แลนด์ครับได้เห็นแสงเหนือพร้อมกับทิวทัศน์ของเมือง ที่สวยงามนะครับและนี่คือที่จีนครับเห็นชัดเจนตรงเขตปกครองซินเจียงอุยกูร์และครั้งนี้ก็เกิดออโรราลงมาถึงรัฐเท็กซัสซึ่งอยู่ใต้สุดของสหรัฐมีคนบันทึกไว้ที่เมืองซานอันโตนิโอนะครับถ้าดูจากพยากรณ์ของโนอาห์นะครับจะสังเกตได้ว่าในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับมีการพยากรณ์ออโรราเกิดขึ้นเป็นบริเวณกว้างในแถบขั้วโลกเหนือเลยนะครับแล้วก็เห็นว่า วงกว้างนั้นใหญ่มากเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับซึ่งปรากฏการณ์นี้ครับเกิดจากการที่ดวงอาทิตย์นะครับปล่อยมวลออกมาครับเป็นการพ่นมวลพลังงานมหาศาลนะครับที่เกิดขึ้นมาแล้วก็มีการปะทุออกมามากระทบกับชั้นบรรยากาศของโลกนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าพายุสุริยะครับแต่ในทางวิทยาศาสตร์นั้นระบุตามประเภทการเกิดซึ่งมีทั้งพายุแม่เหล็กโลกพายุรังสี ดวงอาทิตย์หรือว่าพายุรังสีสุริยะนะครับแล้วก็การขาดหายของสัญญาณวิทยุโนอาระบุว่านี่คือปรากฏการณ์พายุ แม่เหล็กโลกนะครับซึ่งมีการปล่อยมวลออกมาในรูปแบบของลมสุริยะแล้วก็การพ่นมวลโคโรนาหรือว่า ซี เอ็ม อี ครับและเมื่อมวล ปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์นะครับเข้าสู่โลกนะครับโลกที่มีสนามแม่เหล็กโลกปกคลุมอยู่ครับการปะทะกันก็จะเห็นว่าสนามแม่เหล็กโลกปกคลุมป้องกันได้บางส่วนนะครับแต่มีบางส่วนที่จะเลี้ยวเข้าไปอยู่ในทางขั้วโลกนะครับตามทิศทางของสนามแม่เหล็กโลกก็ทำให้เกิดแสงเหนือและแสงใต้ขึ้นมาหรือว่าออโรรานะครับแล้วก็บางทีเราอาจจะเห็นว่า มันอาจจะลงมาถึงข้างล่างได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยปกติเราจะเห็นในแถบนอร์เวย์สวีเดนและฟินแลนด์แต่ครั้งนี้เนี่ยลงมาเกือบถึงรัฐเท็กซัสเลยนะครับระดับของพายุ แม่เหล็กโลกนั้นเกิดขึ้นได้ห้าระดับด้วยกันนะครับตั้งแต่ จี หนึ่ง ถึง จี ห้า จี ห้า คือรุนแรงที่สุดนั่นก็คือระดับที่เกิดในครั้งนี้นะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันสาม ช่วงฮาโลวีนนะครับ นี่คือระดับความรุนแรงของพายุแม่เหล็กโลก ซึ่งจะเห็นว่ายิ่งรุนแรงมากโอกาสก็เกิดขึ้นน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็เกิดขึ้นได้ยากครับ และถ้ามาดูอีก ปรากฏการณ์หนึ่งที่ เห็นว่ามีผลกระทบกับ พายุแม่เหล็กโลกนะครับ นั่นก็คือต้นกำเนิดของ การเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์นะครับ จุดที่เรียกว่า เอ อาร์ สามหกหกสี่ ครับ นี่คือจุดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ เทียบกับขนาดของโลกเนี่ยใหญ่กว่า สิบห้า เท่า ทำให้เกิดการปะทุอย่างรุนแรงขึ้นมา นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็มีการจับ การเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ รวมถึงจิสด้าของไทยก็จับความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ได้ด้วยครับ ความรุนแรงของพายุแม่เหล็กโลกเกิดผลกระทบอะไรบ้างครับ ไม่ได้ส่งผลกระทบกับสุขภาพของมนุษย์โดยตรงนะครับ แต่ว่ากระทบกับระบบที่มนุษย์ใช้งานครับ ทั้งระบบควบคุมแรงดันไฟฟ้า การติดต่อสื่อสารผ่านดาวเทียม แล้วก็ระบบสัญญาณวิทยุที่อาจจะติดติดขัดขัดหรือว่าขัดข้องบางทีก็เสียหายเลยนะครับ ซึ่งจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ต้องมีการเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องตามระดับความรุนแรงที่คาดการไว้ครับ ถ้าย้อนไปในปี สองพันสาม นะครับ จะเห็นว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ ที่เดนมาร์กสวีเดนไฟดับชั่วคราวเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนที่แอฟริกาใต้หม้อแปลงไฟฟ้าได้รับความเสียหายจากความรุนแรงของพายุแม่เหล็กโลกระดับ จี ห้า นี่แหละครับ ดังนั้นก็เป็นบทเรียนที่ทำให้จะต้องเฝ้าระวังกันระหว่างการเกิดพายุแม่เหล็กโลกนี้นะครับ ซึ่ง ในระยะหลังๆมานี้จะเห็นว่ามีการควบคุมดูแลที่รัดกุมมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ความเสียหายนั้นลดน้อยลงตามไปด้วย ส่วนในคืนนี้ครับก็มีการพยากรณ์นะครับว่ามีการเกิดออโรราเช่นเดียวกัน แต่อาจจะไม่ได้เห็นพื้นที่กว้างเท่ากับใน ช่วง สองสาม วันก่อนครับคุณพงศทัศน์ครับ เพราะว่าความรุนแรงของพายุแม่เหล็กโลกนั้นก็มีความอ่อนกว่าครั้งก่อนครับ
คือแสงเหนือแสงใต้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ย ติดตามกันมาตลอดบางคนก็อยากไปดูนะครับแต่เชื่อว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็น่าจะทำให้หลายคนมีความตระหนักรู้เกี่ยวกับที่มาที่ไปของปรากฏการณ์นี้มากขึ้นด้วยขอบคุณคุณธรณินทร์นะครับ
ครับ ใช่ครับ ขอบคุณครับ